สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้รีบมาแต่หัววัน เพราะว่ากลัวว่า ตอนค่ำๆแล้วจะไม่สบายอีก <laughs> เกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้รีบปล่อยคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนล่วงหน้านะจ๊ะ แล้วก็อาจจะพยายามจะอัดคลิปขึ้นมาเยอะๆขึ้นด้วย เพราะว่าเผื่อวันไหนไม่สบายจะได้แบบ มีสแปร์ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทจะใช้ไพ่อะไรดี วันนี้ใช้ไพ่อุ้ย Hidden Village Tarot ดีกว่า วันนี้ขอใส่ dark นะคะ ใครชอบใส่ dark Hidden Tarot Village เนี่ยค่อนข้างจะเป็น Hidden Village Tarot สิ ค่อนข้างจะ dark นิดนึง โอ้โห สีดำกล่องก็ดำมาเลยเห็นไหมเพื่อนเนี่ย ดูสิ ความ mystery ของเขาโอ้ย Queen of Swords เขาเท่นะจ๊ะ บอกก่อน ตัดหัว Demons แบบว่ากระจุยกระจายเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนที่ไปดู คนไหนที่ยังไม่ได้จุดเทียนมหามงคลและเรียกแฟนกลับมาคือวันที่ 21 นะคะ วันที่ 21เดือนนี้แล้วก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยเพื่อน1 2 2 วัน เหลืออีก2วันรีบติดต่อกันเข้ามาก่อนเลยนะคะ ใครต้องการที่จะจุดเทียนมหามงคล ใครต้องการอัพดวงตัวเอง ใครที่ปีชงแล้วยังไม่ได้อัพดวงตัวเองนี่ต้องรีบมาทำนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเรียกแฟนเก่าด้วยคราวนี้เขาเป็นแนวเรียกแฟนเก่ากันแล้วนะเพื่อนนะ โอเคค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจ น้ำมันว่าน ช่องของเรามีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ เราไม่ได้ขายของแบบว่าเบ็ดเตล็ดมาทั่วเลย 20 บาท ขายทุกรูปแบบ อันนี้จะมีแค่น้ำมันว่านดอกทองตัวนี้สำหรับเรียกความรักที่ดี เรียกการเงินที่ดีต้องตัวนี้ว่านเครือเขาหลงตัวนี้นะจ๊ะ จัดทำในวันเกิดของพระแม่รัศมีเลย ดังนั้นเป็นวันแรงนะคะ ใครต้องการที่จะเรียกคนรัก เรียกความรักดีๆ เรียกความรักใหม่ๆมาก็ได้นะคะ ต้องว่านดอกทองนะคะ แต่สำหรับใครนี่ต้องการเรียกเงินเรียกทองต้องเครือเขาหลงเท่านั้นนะคะ จากทางช่องเราก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทั้งคู่นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะได้น้ำมันว่านไว้บูชาไว้ติดกระเป๋า อันนี้ก็สำคัญ แต่ถ้าใครเป็นสายน้ำหอมก็ต้องตัวนี้เท่านั้นเลย 299 บาทคืออย่างถูกเลยเพื่อน เพราะว่าเป็นหัวน้ำหอมนะคะ แล้วใช้ดอกไม้จริง ใช้ดอกไม้จริงนะ ไม่ใช่แบบว่าสกัดเคมีนะคะ อันนี้เป็น กุหลาบ ส่วนตัวนี้เป็นกลิ่นมะลิจะสีต่างกันนิดนึง ช่วยในเรื่องอะไร ช่วยเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ อันนี้ผ่านพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียแล้วนะคะ ค่อนข้างขลังมาก ค่อนข้างเด็ดมาก ดังนั้นควรมีไว้ ใช้อย่างไรใช้ก่อนออกจากบ้านจะดีมากๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Hidden Village Tarot มีอะไรจะบอกเรา บางทีไพ่โหดๆอาจจะเป็นพลังงานมุ้งมิ้งหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ยไม่มุ้งมิ้งอะค่ะ Four of Pentacles คนของคุณพลังงานของเขาค่อนข้างเด่นชัด เขาเหมือนเขาไปเจอวิบากกรรมเนาะ มุ้ยทำไมเกิดเรื่องเกิดราวอะไรในชีวิตเขาหรือเปล่าคะ มีอะไรหนักๆที่เขาจะต้องตัดสินใจ มีอะไรหนักๆให้เขาต้องคิดต้องทำ เขาค่อนข้างจะอึดอัดนะ ตอนนี้เขาเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบอะคนของคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาส่งพลังงานมาอย่างหนักหน่วงมากๆว่าเขาอึดอัด เขาไปเจอสิ่งที่ไม่ดี เขาไปเผชิญไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรักใหม่ๆก็ตาม มันไปไม่ได้ดีอะชีวิตเขาตอนนี้ค่อนข้างจะอึดอัด ถึงแม้มีโชคก็เหมือนรับโชคของตัวเองไม่ได้อะ เคยเห็นไหมว่าโอ้โหบางคนทำบุญทำเบิญให้อะไรเงี้ย ก็รับโชคตรงนั้นไม่ได้ จริงๆแล้วเหมือนมีค่าของมีค่าอยู่ในมือแล้วอะแต่ทำหล่นหายไป อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เขามีของมีค่าอยู่ในมืออยู่แล้ว แต่เขาทำหล่นหายไป บางทีเซนส์แพทอะ คือแพทอ่านไพ่ใช่ แต่ว่าบางทีแพทก็จะมี sixth sense ด้วยเนาะ เมื่อกี้มาเป็นกลิ่นเลยอะแปลกๆ โอ้ วันนี้พลังงานแปลกมาก โอ้เขาไปเผชิญ โอ้โห เผชิญโลกเนาะคนเนี้ย อันเนี้ย Knight of Swords แต่เขาไปเจอคนไม่ดีมา ไปเจอเรื่องที่ไม่ดี อาจจะเป็นคนที่โกงเขาหรืออะไรอย่างงี้ แทงข้างหลังเขาก็ได้นะ เขาค่อนข้างจะหัวเสียแล้วก็หงุดหงิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ ชีวิตเขาตอนนี้ค่อนข้างต้องฝ่าฟัน ต้องฝ่าฟันวิบากกรรมของเขาอะค่ะ อันนี้ต้องใช่เลย คือเขาไปเหมือนกับเขาต้องไปทะเลาะกับคนหรือว่าต้องไปต่อสู้กับการงานเจ้านายได้อะไร คนที่มาทำธุรกิจด้วยได้ บางคนโดนโกง บางคนโดนโกงไปเยอะเลย เขาคิดถึงคุณทุกครั้ง เพราะคุณจะเป็นคอยเป็นกำลังใจให้กับเขา เขาจะคิดถึงในสิ่งที่ดีๆ ที่คุณเคยทำไว้ให้กับเขานะ แต่ สิ่งที่เขาทำกับคุณนี่สิ เขาเป็นสามดาบ เห็นไหม เขาทำให้คุณเจ็บใจมากๆ เขาทำให้คุณแบบ แตกเป็นเสี่ยงๆชีวิตเหมือนไปไม่เป็น อันเนี้ยเหมือนไม่ใช่แผลสดเท่าไหร่ อาจจะสด กึ่งสดกึ่งสะเก็ดติดออกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ คือใช้เวลาไปสักพักแล้วเนี่ย คุณเสียใจกับเรื่องของเขามากที่สุด บางคนกินไม่ได้ บางคนนอนไม่หลับ บางคนกลืนน้ำยังไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบ มันเสียใจมากๆเลยอ่ะ คุณเคยรักเขามากๆ เคยทุ่มเทมากๆ คือให้ได้ทุกอย่าง ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือให้บางคนแบบคือ จะมีบ้านมีอะไรมีครอบครัวคือวางแผนชีวิตกันไว้แล้วอะแล้ววันหนึ่งเขาก็แบบเงียบไป ออกเดินออกจากความสัมพันธ์ ตัดสินใจที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ คุณบางคนเนี่ยนะ มันไปแบบงงๆปล่อยคุณแบบว่าเดียวดายเลยนะ ปล่อยคุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสาเหตุที่เขาเดินออกไป คืออะไร เขาไปมีมือที่สามเหรอ เขาไปมีคนใหม่ไหม หรือว่าเขาแค่เบื่อกับความรักของเรา คือบางคนบางคู่นะคะ อย่างที่บอกตรงนี้เป็นการดูโดยรวมเนาะ แรนดอม คือจะมาหลายพลังงานมากๆเลย แพทจะอ่านด้วยความเหนื่อยมากๆ เขาเดินหันหลังออกไปคนของคุณเนี่ยหันหลังแบบไม่กลับเลยนะ ไม่ได้คิดจะกลับ ไม่ได้คิดจะกลับมา ไม่ได้หันหลังกลับมาดูว่าคุณเป็นยังไง คือเป็นตายร้ายดียังไง ไม่มีการติดต่อหายแวบหายแซบหายสอยไปเลยอย่างเงี้ยเป็นได้ แล้วก็ปล่อยให้คุณแบบ อยู่คนเดียวเงียบๆ พลังงานน่าสงสารคือเหงาแบบจับใจอ่ะ ถ้าเคยเป็นอย่างนี้อ่ะ คือแบบไม่รู้เลยว่าชีวิตจะไปต่อได้ยังไง เงียบเหงาอยู่คนเดียว แล้วก็มีแค่แบบ คุณเลยแบบ โอ้โห เข้าใจคุณเหมือนกันนะ ตั้งแต่เขาไปคุณไม่อยากคบใครอีกเลย คุณกลัวคุณเหมือนกับปิดใจ ปิดใจตัวเองไม่อยากให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์อีกแล้ว คุณกลัวทุกคน คุณกลัวมาทำให้คุณเสียใจแบบนี้อีก คือคบใครก็ไม่กล้าแล้วอะเพราะว่าคุณไปเจอแต่คนที่ไม่ดี เจอแต่คนที่ทำร้ายจิตใจคุณเลยไม่ไหวแล้ว คือปิดตัวเอง ปิดกั้นตัวเองเลยนะ ใครจะดีใครจะไม่ดีเข้ามานี้คุณไม่ไหวแล้วนะ เนี่ย พลังงานคือแบบ อะไรเนี่ย เวลาอันใกล้เนี่ยค่ะไม่นาน คุณอาจจะได้คำตอบอะไรหลายอย่างในชีวิตนะ ทั้งคำตอบว่าคุณอาจจะ move on ได้ไปมีคนใหม่ไปเจอสิ่งดีๆไปมีโอกาสใหม่ๆทางการงานการเงินทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างนั้นก็ได้มีโอกาสมากๆที่มีผู้ชายหนุ่ม คนหนึ่งจะเข้ามาช่วยคุณไว้ จะเข้ามาคนเก่าก็เป็นได้หรือว่าคนใหม่ก็เป็นได้ เขาจะมาแบบจริงใจเขาจะมาแบบตรงๆเขาจะมาเพื่อแบบ คือมุ่งหน้ามาหาคุณเลยทีเดียว คนคนนี้เขาตั้งไม่รู้ว่าเป็นใคร หนุ่มๆนะไม่ได้แก่มากกลางๆคนได้ไปได้ถึง40กว่าๆค่ะ เขาตั้งใจจะมาหาคุณจริงๆเลยเนี่ย คนคนนี้เป็นเพื่อนเก่าของคุณได้นะคะคนนี้เป็นเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันหรือว่ากำลังเป็นเพื่อนกันอยู่นะตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่มาแบบ หรือเป็นเพื่อนคู่คิดก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้มาแบบว่ามาเพื่อรักคุณอย่างเดียวเขาอาจจะมาเพื่อช่วยให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้เข้าใจไหมมาเป็นกัลยาณมิตรได้อย่างนั้นได้หรือว่าคนเก่า มีโอกาสจะกลับเข้ามาก็ได้คุณต้องระวังจิตระวังใจตัวเองกับคนรอบข้างไว้นิดนึงนะคะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้เพราะว่าคุณรอคนเก่าจังเลยอะแพทรู้สึกว่าคุณต้องระวังใจตัวเองนะเพราะว่า คุณจะหงุดหงิดได้ง่าย คุณจะหงุดหงิดกับพลังงานของคนรอบๆข้างใครมาพูดไม่เข้าหูใครมาพูดไม่ดี แพทว่าคุณค่อนข้างจะเก็บตัวและปิดตัวนะตอนนี้คือไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใครเพราะกลัวไปทะเลาะกับเขาอย่างนี้ก็เป็นได้นะช่วงนี้มัน สวิงของ ดาวจันทร์เนาะพระจันทร์มันค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงดังนั้นเนี่ย คนเรานี่จะค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงกับอารมณ์ตัวเองเหมือนกันเป็นไปได้นะคะเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเหงาเหงา เขาคิดถึงอะไรหลายๆอย่างเขารวมถึงคิดถึงคุณด้วยคนของคุณนะคะ รวมถึงคิดถึงคุณด้วยเขาเหงาเหงาเขารู้สึกว่า เขาคิดว่าคุณตัดเขาและแหละคุณไม่ไหวกับเขาแล้วคงเพราะว่าเขาเองเขาก็หันหลัง ให้กับคุณเหมือนกันคือตอนที่เขาไปเขาทำผลงานคุณภาพไว้อย่าง งดงามในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะทำให้คุณรู้สึกอันนี้ประชดนะเพื่อนๆคือทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ คุณไม่อยากเอาใครเข้ามาแล้วคุณคงไม่อยากได้ยินได้ฟังจากเขาเขาอยากจะติดต่อคุณไหมเขาอยากจะติดต่อนะ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณแต่ว่าเขาคิดว่าคุณคงไม่ยอมคุยกับเขาอะ คุณคงบางคนบล็อกบางคนปิดบางคนปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าอย่ามาอย่าเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เขาอยากจะเข้ามาหาคุณนะเนี่ย เขาอยากจะมีคำพูดหลายๆอย่างมาอธิบายเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นได้หรือว่ามาเคลียร์ตัวเองมาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้เพราะสิ่งที่เขาไปเจอมามันเยอะแยะมากมายไง เนี่ย Five of Pentacles มันไป อยู่กับคุณน่ะ มันเหมือนแสงสว่างในชีวิต อยู่กับคุณหลายๆอย่างมันดีแต่ว่าเขาไม่เคยมอง จุดนั้นเขามองข้ามมันไปหลายๆครั้งหลายๆหนที่บั่นทอนจิตใจคุณหลายๆครั้งหลายๆหนที่ทำร้ายจิตใจคุณเหลือเกินด้วยคำพูดการกระทำวาจาอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ที่เขาไปเจอกับสิ่งไม่ดีโดนคนหลอกคนโกงคนโกหกเขาคนคือเขาโดนสารพัดอะแล้วก็จะโดนหนักกว่านี้ด้วยนะคนคนนี้พันมีความรู้สึกว่าวิบากกรรมเขายังไม่จบ แล้วก็จะยังจะเดินโดนโกง วันที่เขากลับมาหาคุณคือวันที่เขาไม่แทบไม่มีอะไรเหลือเลยอะ วันที่แบบทุกคนหันหลังให้เขาหมด เหมือนกับตอนที่เขาหันหลังให้คุณไงคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตาม หันหลังให้เขาหมด นะ หรือคนที่เขาไปเลือกก็ได้นะ แล้ววันนั้นน่ะเขาจะรู้ว่าใคร คือคนที่คอยรักจริง คอยให้โดยที่ไม่เคยขออะไรกลับคืน ตลอดในชีวิตของเขาเนี่ย มีอยู่คนเดียวก็คือคุณ คุณบางคนนะคะบางคน คุณผ่านมรสุมมามากมาย ฝันร้ายนอนไม่หลับเป็นไปได้มากนะในวันที่เขา หยิ่งยโส ทำร้ายพูดจาไม่ดีใส่คุณแต่ตอนนี้คุณอ่ะ มันสลับเก้าอี้กันกับเขาเนาะ เขาคือคนที่โดนแทงข้างหลังเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ที่มีโดนแทงข้างหลัง กลับมาแล้วเป็นคนที่มา สำนึกได้ ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนหยิ่งเขาเป็น Emperor นะคุณ ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นคนหยิ่งยโสถ้าเขาไม่เจอสิ่งเดียวที่จะสอนเขาได้คือชีวิต ถ้าเขาไม่เจอชีวิตสอนเขาหนักๆเขาจะยังคิดไม่ได้ คนคนนี้เขาจะเป็นคนดื้อใครไปบอกเขาเป็นร้อยคนพันคนไม่มีฟังหรอก คนนี้เขาต้องให้ ชีวิตสอนเขาเอง นะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวของคนของคุณนะคะ หวังว่าจะตรงกับเพื่อนๆนะ ถ้าตรงไม่ตรงยังไง มันเป็นแรนดอมนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทางนี้เลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าดวงของคุณ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะ โอเค เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย